สวัสดีค่ะ ดิฉันยุ้ย นางสาวอิสริยาแดงดี ที่ปรึกษาการขายบริษัทสยามนิสสันเมืองหนองบัวลำภูค่ะ NissanNavara Black Edition ตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ที่มาพร้อมกับเนี่ยค่ะ เป็นกระจังหน้าสีดำดุสวยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สี่ ดวงค่ะ ช่วยในการมองเห็นขับขี่ตอนกลางคืนที่ชัดมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีกล้องรอบคัน สี่ ตัวนะคะ นี่นะคะ ก็จะมาดูเป็นแม็ก ล้อแม็กมันจะเป็นขอบ สิบแปด มีซุ้มล้อค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับสติกเกอร์ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ที่เปิดตัวใหม่สวยดุเหมาะกับทุกการใช้งานนะคะ แล้วก็จะเป็นมาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ การใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานสวนหรือไว้รับเหมาหรืออะไรได้หมดนะคะ เพราะว่ารถของเราสวยดุแข็งแรง เหมาะกับทุกการใช้งานค่ะ หากใครสนใจนะคะ จะเข้ามาดูรถที่โชว์รูมได้นะคะ ที่บริษัทสยามนิสสันเมืองหนองบัวลำภูค่ะ หรือจะติดต่อสอบถามผ่านเพจนิสสันหนองบัวลำภู แล้วก็จะเป็นมอสนิสสันป้ายแดงค่ะ หรือสนใจติดต่อเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สาม ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ